สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ก่อนที่จะเรียนกันแบบจริงจัง เรามาทำความเข้าใจกับรายวิชานี้กันก่อน ชื่อวิชาการเขียนแบบเบื้องต้น หรือ Basic Drafting รหัสวิชา เอ อาร์ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ในเนื้อหาก็จะเกี่ยวข้องกับพื้นฐานการใช้เครื่องมือ การเขียนสัญลักษณ์ต่างๆ การคัดลายมือเป็นต้น ที่จะนำไปสู่การอ่านเขียนและเข้าใจแบบทางด้านสถาปัตยกรรมภายในได้นะครับ เราจะเรียนกันทุกวันจันทร์ตามเวลาทางคณะได้แจ้งก็คือ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แต่ทางอาจารย์เนี่ยก็ได้กำหนดให้นักศึกษามาให้ทันเวลาและพร้อมเรียนเบิกอุปกรณ์เปิดห้องคือ เก้าโมงครึ่ง ในส่วน เก้าโมงครึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มฟังบรรยายมอบหมายงานหรือมีอะไรที่นักศึกษาสอบถาม ส่งงาน อัปเดตข้อมูลต่างๆ พอสัก สิบโมงครึ่งก็จะให้นักศึกษาเริ่มลงมือทำงาน ในช่วงลงมือทำงานเราก็แบ่งเวลาเราจะไปทานข้าวจะไปเข้าห้องน้ำจะไปธุระอะไรเนี่ยแบ่งเวลาดีๆ และช่วงบ่ายสองโมงครึ่งก็จะทยอยเก็บงานส่งงานให้ตรงเวลา และเลิกเรียนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง อาจารย์ได้ให้เราแบ่งกลุ่มกันไว้เป็นสองกลุ่มไว้แล้ว ในกลุ่ม ไลน์ นะ เราก็สลับกันมาเรียนทีละครึ่งห้อง พวกสตูดิโอที่ต้องมามหาลัยก็กำหนดการก็ต้องมา เก้าโมงครึ่ง ส่วนทางออนไลน์ก็ต้องหาที่เรียน หาที่เรียนออนไลน์ให้ได้ว่าเป็นที่บ้านหรือหอพักหรือทำยังไงดีในมือถือ แล้วก็จะต้องส่งงานมีงานให้ทำทุกสัปดาห์เลย ข้อตกลงรายวิชาของอาจารย์ทั้งสองก็คือผมอาจารย์ตั้น Prathan Yarnkoolwong และอาจารย์นก อาจารย์ธนพรวรฉัตร ก็ได้ตกลงกันว่าเราจะต้องเข้าห้องเรียน Google Classroom ตามรหัสที่ให้ไว้ แล้วก็จะต้องเข้ากลุ่ม ไลน์ ตอนนี้มีนักศึกษาเข้ามาประมาณ ยี่สิบแปด คน ถ้าเปิดเทอมยังไงช่วยตามเพื่อนๆให้เข้าเรียนผ่านทางนี้ด้วยนะครับ หรือใครจะติดต่อทางไลน์กับอาจารย์ทั้งสอง ก็ได้ปัญหาต่างๆในการเรียน มาถึงการเข้าเรียนให้เข้า เก้าโมงครึ่ง ถ้าเข้าหลังจากนี้ก็นับว่าสายก็จะหัก หนึ่งคะแนน หากขาดเรียนไปเลยโดยโดยที่ไม่ไม่มีความจำเป็น ก็จะหักสอง คะแนน หากขาดเรียนโดยเหตุสุดวิสัยจริงๆ อุบัติเหตุ เจ็บป่วย มีเรื่องสำคัญต่างๆที่บ้านเนี่ย ขอให้ผู้ปกครองช่วยลงนามมาด้วย บางคนไม่ได้ไป หาหมอไม่มีใบรับรองแพทย์ก็ ให้ผู้ปกครองช่วยเซ็นแล้วก็ขอเบอร์ด้วย การขาดเรียนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด สิบเจ็ด สัปดาห์ หากขาดเกิน สาม สัปดาห์เนี่ยก็ ขอหักคะแนน ยี่สิบ คะแนน เพราะว่ามันจะทำให้เราตามงาน ที่มีทุกๆสัปดาห์เนี่ยไม่ทัน ส่งผลต่อการเรียน การส่งงานเลท มีความสำคัญมากเลยนะ ก็คือจะขอหัก สามสิบ คะแนนของงานชิ้นนั้น ถ้าเต็มร้อยคะแนนก็หักเลย หักไว้ก่อน สามสิบ เหลือเท่าไหร่ ฝีมือ แค่ไหนก็จะให้เต็มได้แค่ เจ็ดสิบ ส่งงานเลทข้ามวันขออนุญาตไม่ตรวจให้ นะ แล้วก็ไม่มีคะแนนให้ แต่ก็จำเป็นที่ต้องส่งเพราะว่าถ้าไม่ส่งชิ้นหนึ่งก็จะหักสองคะแนนเช่นกัน การตามส่งงานที่เราไม่ได้ส่งก็จะช่วยให้เราไม่ถูกหักสองคะแนน นักศึกษาต้องสร้างโฟลเดอร์ออนไลน์ ใช้เป็น Google Drive ที่เราสมัครมาในนี้ก็ได้ นั้นก็จะมี ช่องที่เป็น Drive ของเรา ก็จะให้เก็บ ผลงานทุกชิ้นเนี่ย ถ่ายรูปสแกนให้ชัด แล้วก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้จัดเรียง ให้ดีเพราะจะต้องมีการส่ง คิว อาร์ Code ของตัวนี้ด้วย ก็จะเก็บคะแนน ห้า คะแนน การส่ง book ก็หมายถึงว่าผลงานของเราแบบที่เป็นจับต้องได้นะ ก็จะมีการส่งทยอยส่งกลางภาคก็จะเก็บคะแนน ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า คะแนน และก็ส่งปลายภาคอีก ห้า คะแนน พอจบเทอมเราก็จะมีทั้งที่เป็น ไฟล์งานออนไลน์ แล้วก็ ไฟล์งานที่เป็น hard copy งานที่จับต้องได้เป็นเล่มด้วยนะครับ การให้เกรดก็จะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ถ้าใคร มีคะแนนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะให้ เป็นเกรด A ไล่ลงมาเรื่อยๆ หากันทีละ ห้า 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 คะแนน ถ้า F ก็คือต่ำกว่า ห้าสิบ คะแนน ส่วนจิตพิสัยวิชานี้จะเน้นหนักหน่อยเนาะก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความสนใจ การเข้าเรียน การตั้งใจเรียน พฤติกรรมต่างๆ ที่จะ ทำเราจะต้องพัฒนาพฤติกรรม เหล่านี้ ในชั้นปีหนึ่งเลย เพราะว่า ชั้นปีต่อไปนี่จะต้องควบคุมตัวเองให้ได้มาก เพื่อที่จะทำวิทยานิพนธ์และจบ ได้นะครับ แผนการสอนแบ่งออกเป็น สิบเจ็ด สัปดาห์ แบ่งสัดส่วนของการเก็บคะแนน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืองานที่ทำในห้องสตูดิโอ จิตพิสัย ยี่สิบ คะแนน แล้วก็ book ทั้งออนไลน์ และก็ hard copy สิบห้า คะแนน สัปดาห์แรก เราจะเรียนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ มันไม่มีคะแนน แต่ว่าถ้าไม่ส่ง มันมีงาน ไม่ส่งก็จะทนหัก สอง คะแนน เดี๋ยวจะมอบหมายเอาไว้ใน Google Classroom ในสัปดาห์ที่สอง เป็นเรื่องของ การใช้เส้น การควบคุมเส้น การเขียนเส้นต่างๆ ก็ยังคงเรียนเป็นแบบออนไลน์ พวกเราก็หาที่เรียนกัน แล้วก็ส่งงานผ่าน ผ่าน ผ่านไฟล์มาก่อน ในสัปดาห์ที่สาม กลุ่มแรกก็จะมาเรียนที่สตูดิโอ กลุ่มที่สองยังคงต้องทำงานออนไลน์ ในสัปดาห์ที่สี่ กลุ่มที่สองมาเรียนสตูดิโอ กลุ่มหนึ่งก็ต้องทำงานออนไลน์ที่บ้านด้วย ในสัปดาห์ที่สามที่สี่ก็จะเรียนเกี่ยวกับการ คัดลายมือหรือว่า lettering สัปดาห์ที่ห้าและหกเป็นเรื่องของ orthographic คือภาพฉาย แล้วก็ elevation ก็คือรูปด้าน สัปดาห์ที่เจ็ด เป็นการเรียนออนไลน์ทั้งสองกลุ่ม พูดถึงเรื่องการเขียนภาพไอโซเมตริก ในสัปดาห์ที่แปดเป็นสัปดาห์ของการสอบกลางภาค เราไม่ต้องมาเรียนที่มอนะ ก็ไม่มีการสอบตามตาราง แต่ว่าจะต้องส่ง เล่ม กลางภาค เล่มที่เราทำสะสมงานกลางภาค เอามาให้ดูผ่าน อีบุ๊ก ผ่าน Google Drive นะครับ ในสัปดาห์ที่ เก้า และ สิบ จะเป็นเรื่องของ Measure Sketch แล้วก็การเขียนแปลน Measure ก็คือการรังวัดหรือวัดพื้นที่ วัดพื้นที่หน้างานที่เราจะออกแบบ Sketch ให้เรียบร้อย ใส่ ขนาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็มา draft หรือเขียนลงแปลน ก็จะมาเรียนที่สตูดิโอ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นเรื่องการเขียนภาพ Perspective คือจะใช้เทคนิคของการใช้เส้นทแยง เป็นหลักในการ สอนในคาบนี้นะครับ นักศึกษาอาจจะมีหลายๆเทคนิคไม่เป็นไรเรามาเรียนรู้เทคนิคนี้กัน สัปดาห์ที่ สิบสาม สิบสี่ เป็นเรื่องของความเข้าใจ ของโครงสร้างเฟอร์นิเจอร์ ที่เราเห็นที่เขาเรียกว่า built-in furniture สิบห้า สิบหก ก็จะเป็นการให้มาออกแบบ เราจะมีวัสดุให้นักศึกษาเป็น เป็น โครงไม้ แล้วก็จะมีพาสวูด เป็นวัสดุปิดโครงไม้อีกที เรามาออกแบบ เราจะแบ่งกลุ่มว่าจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไร มีการเขียนแบบออกแบบ แล้วก็ทำ ต้นแบบขึ้นมาจริงๆ สเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลย ครับ ในสัปดาห์สุดท้ายคือ Final เราก็จะไม่มีการสอบ เหมือนกันนะครับ นักศึกษาไม่ต้องมามอ แต่เออแต่อาจจะต้องมาคือเอางานมาส่ง เอางานที่เป็น เล่ม hard copy หรือว่าเป็นเล่ม เล่มจริงเลยเล่มตัวจริงเอามาส่ง พร้อมกับต้องส่งไฟล์ทั้งหมด เข้าไปใน Google Drive ของตนเอง นะก็จะเป็นการ จบการเรียนวิชานี้ ในสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นเรื่องของ drafting tool พวกอุปกรณ์ในการเขียนแบบต่างๆเนี่ย ฉันอยากให้พวกเราทยอยหาอุปกรณ์ มาให้ให้ครบ ในพื้นฐานขั้นต้นที่ได้ อัดคลิปอันแรกเอาไว้นะ คืออย่างน้อยก็ต้องมี ดินสอที่ตัวเองถนัด ไหมเลือกไส้ที่ตัวเองถนัดและว่ามัน น้ำหนักมือเราเนี่ยมันเป็นคน มือหนักก็ต้องใช้เส้นที่มัน ไส้ดินสอที่มันอ่อนๆหน่อยนะแล้วก็พวก พอร์ต นะพอร์ต portable กระดานเขียนแบบนะ ก็ T-slide adjustable สามเหลี่ยม สเกล อย่างลบ ที่ที่เราถนัด ก็ พวกวงเวียน พวก curve อย่างเงี้ยนะ template อันนี้ช่วย ทยอยเตรียมให้ทันภายในสัปดาห์แรก และช่วย ถ่ายลงบนกระดาษ เอ สอง เนี่ย นำนำมาจัดเรียงแล้วก็ จัดเรียงลงบน port เราก็ได้ portable เรากระดานเขียนแบบ นะเอาอุปกรณ์เขียนแบบที่เราหามาได้เนี่ย จัดวางให้สวยงามแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จ ก็อาจจะเอาเข้าเข้าเข้าแอป อะไรก็ได้ที่มันสามารถเขียน ชี้เป็นลูกศรได้ว่าอันนี้ คือดินสอนะไส้ขนาดเท่าไหร่ อันนี้คือ adjust นะเป็น adjust ขนาดกี่นิ้วที่หามาได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะให้ ถ่ายรูปนั้นนะส่ง ไปที่ Google Drive ส่งมาที่ Google Classroom ก็จะเป็นงานชิ้นแรกของ สัปดาห์แรก จะไม่มีคะแนนแต่ถ้าไม่ส่งก็จะโดนหักคะแนนสองคะแนน นะครับ ในสัปดาห์ที่สองก็ยังคงเป็นการเรียนออนไลน์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Line Control คือการควบคุมน้ำหนักเส้นให้ได้ว่าเรา เราสามารถร่าง สิ่งที่จะเขียนก่อน สามารถร่างเส้นกำกับสำหรับเขียนตัวหนังสือ ทุกครั้งนะอาจารย์จะให้ มีการร่างเอาไว้ก่อนเสมอแล้วค่อยเขียน นะ สามารถ กำหนดน้ำหนักที่เป็นแบบกลางๆได้แล้วก็น้ำหนักเข้มหรือหนาเลย ในวัตถุที่มันเป็น เส้นตัดเส้นฐานหรือเส้นฝ้าเพดานเนี่ย สามารถ กำหนดอย่างน้อยสามอันเนี้ยได้ใน ไส้ดินสอไส้เดียวกันนะครับ แล้วก็ จะให้ดราฟพวกแบบหรือเขียนเขียนแบบตามนะ วัดขนาดแล้วก็ดูเส้นที่เขาใช้ในแบบเส้นประ เส้นที่เป็นเส้นตัดเส้นสัญลักษณ์ต่างๆเส้น dimension เนี่ยก็จะเป็นการเรียนในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์ที่สามและสี่ก็เราจะต้องมาแบ่งครึ่งหนึ่งมาเรียนสตูดิโอเป็นเรื่องของ lettering การเขียนตัวอักษร เราอาจจะมีลายมือที่ ดีอยู่แล้วแต่คราวนี้อยากให้ลอง ปรับดูก็ได้ว่าเราจะใช้ลายมือที่ ทำให้เราเขียนได้เร็วแล้วก็อ่านออกแล้วก็ คือจริงๆไม่ต้อง สวยมากเพราะว่าการเขียนสวยมากอาจจะทำให้เราทำงาน ไม่ทันเวลานะ ที่สำคัญอยากให้มัน เขียนเร็วอะแล้วก็สะอาดก็มีความสม่ำเสมอ ถึง เวลาผิดก็คือลบอย่าฝนดำทับหัวมันไปอีกทีมันจะทำให้ งานเราเนี่ยไม่ราบเรียบ ไม่ราบรื่นนะแล้วก็อยาก อยากให้มีสไตล์การเขียนลายมือเป็นเป็นของตัวเรา ก็ อาจจะมีการพัฒนาในช่วงสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สองก็ก็เลยกำหนดเอาไว้เป็นสองสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์ที่ห้าและหกเป็นเรื่องของ orthographic คือภาพฉาย ภาพฉายก็คือเวลาเรามอง ภาพ top view มองจากด้านบนวัสดุวัตถุเป็นยังไง มองจากด้านหน้าเป็นยังไง ด้านข้างเป็นยังไง และเอามาประกอบกัน ให้มีเส้นฉาย ไปยังขอบของวัตถุเนี่ยเป็นระบบเดียวกัน อันนี้ ก็คือเรื่องของภาพฉาย แล้วก็ เรื่องของ การเขียนรูปด้านก็มีทักษะมามาจากการมองภาพฉายเช่นกัน รูปด้านก็จะเป็น รูปด้านที่เราเขียน เขียนแบบทางสถาปัตยกรรมภายใน เช่นรูปด้าน ตู้ทีวีหรือรูปด้านของภาพหัวเตียงต่างๆ ก็จะมีการสเปคแบบนะ มีอาจจะมีการ render ของเงาที่ตกกระทบไปยังรูปด้านต่างๆด้วยนะครับ ในสัปดาห์ที่เจ็ดเป็นเรื่องของ isometric ภาพ isometric ก็คือภาพที่ มีมุม ตั้งขึ้นมา สามสิบ องศา ทั้งสองข้างนะ แล้วก็สามารถวัดเข้าสเกลได้เลยนะ ก็จะเป็นภาพสามมิติชนิดหนึ่งที่ เอาไว้ใช้ทำไดอะแกรมหรืออธิบาย วัตถุชิ้นนั้น สัปดาห์ที่ เก้า และ สิบ เป็นเรื่องของ measuring ก็คือการรังวัดพื้นที่ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ ให้พร้อม มีตลับเมตร ประมาณ ห้า เมตรขึ้นไป แล้วก็ กล้องถ่ายรูป ถ่ายภาพจากสถานที่จริงว่ามีตำแหน่ง อะไรอยู่ตรงไหน ปลั๊กไฟอยู่ตรงไหน ตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ อยู่ตรงไหน มีรายละเอียดอย่างไร หน้าต่างสูงเท่าไหร่ ฝ้าเพดานสูงเท่าไหร่เนี่ยครับ ก็จะต้องสเก็ตขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยจะ ดึงตลับเมตรวัดทีละจุดทีละจุดไป ก็จะทำให้เรา สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ เวลาน้อยลง จากนั้นต้องเก็บรายละเอียดมาให้ครบถ้วน เพื่อที่ต้องไม่ต้องเดินทางไปอีก จากที่ได้ข้อมูลจากการรังวัดแล้วเนี่ย เราก็นำมาเขียนเป็นแปลนที่เข้าสเกล ตามที่เราต้องการ ในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเขียนภาพ Perspective มันเป็นการใช้เทคนิคของการแบ่งเส้นทแยงมุม เราสามารถ ใช้เทคนิคนี้ในการเขียนภาพ Perspective ได้ ก็เราจะต้องเราเราไม่ต้องดึงไม้บรรทัดยาว เพื่อที่จะกำหนดจุดอีกจุดหนึ่ง ถ้าเราเขียนตีบสองจุดเป็นเหมือนตีบเทอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ ก็จะต้องมีความตรวจสอบเรื่องความแม่นยำของการลากเส้น เพราะ ความเข้าใจกับกับ อ็อบเจกต์ต่างๆ วัตถุต่างๆที่จะเข้าไปอยู่ในภาพตีบนั้น ว่ามันจะมีองศา มีความเอียง มีมุมมองยังไง ก็ให้ไว้ที่สองสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ สิบสาม สิบสี่ ก็จะเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ฮะ เราเรามีวัสดุ ที่ทางสาขาเตรียมไว้ให้ก็เป็นโครงไม้แบบโครงไม้จอยนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุปิดผิวก็จะมี ไม้คิ้ว ก็ไม้ เรียกพลาสวูด ครับเป็นไม้พลาสติก ให้แต่ละกลุ่มก็แบ่ง แบ่งหน้าที่กันทำคนหนึ่ง ตัดไม้คนหนึ่งช่วยกันประกอบ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากเป็น พวกชั้นวางของเป็นพวก โต๊ะ โต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วน สัปดาห์ที่ สิบห้า สิบหก ก็จะเป็นการทดลองออกแบบ เขียนแบบขึ้นมาดูซิสเก็ตแบบขึ้นมาก่อนว่าเราต้องการเฟอร์นิเจอร์แบบไหน ต้องการชั้นวางของอะไรแบบไหน เขียนสเกลขึ้นมาตรวจแบบกับอาจารย์พี่นกแล้วก็ผมนะครับก็จะช่วยกัน ปรับแบบแล้วจากนั้นก็ เตรียมวัสดุแล้วก็ ค่อยสร้างเป็นชิ้นงานจริงขึ้นมา ครับก็ ลองดูสถานการณ์โควิดอีกทีหนึ่งเราจะได้มาทำงานรวมกันในสตูครับแล้วก็ได้มาแชร์เครื่องมือแล้วก็ มา สอบถามดูซิว่าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนในรายวิชานี้ ก็จะเป็นการปิดคลาสนะครับในวันที่เราส่งโปรเจกต์ที่เป็นดีไซน์ของตัวเฟอร์นิเจอร์ ครับ แล้วเจอกันในแบบออนไลน์ในสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์หน้านะครับ ส่วนช่องทางอื่นๆที่เคยสร้างเอาไว้ก็คือ Facebook นะครับ พิมพ์ไปที่ ตามนี้ได้เลย ก็จะเป็นงานเก่าของพี่ๆรุ่นก่อนๆที่ทำเอาไว้ และเราอาจจะสามารถสแกนตัว คิว อาร์ Code ทั้งสาม สื่อเนี้ยแล้วเข้าไปดูประกอบได้นะครับ